สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูนะผม สิ่งที่จะมาหลังเกมปิดฮะ มาแน่ๆนะผม มาแน่ๆฮะ เรามาดูอันเก่าก่อนนะ อันเก่าจะมี matchday คูณ2ฮะ200ทอง แล้วก็ Special Trainer อันนี้ 5 ดาวคูณ4นะ อาทิตย์นี้ 5 ดาวคูณ4นะฮะ แล้วก็ GP 150,000 ก็ยังอยู่นะครับผม อันที่มาใหม่แม่งโคตรอึ้งครับผม นะฮะ โอ้โห Legend Euro National Team นะฮะ European National Team โอ้โห ตำนานทีมชาตินะผมมาในรูปแบบของเปิดของแบบ myclub coins นะฮะ เปิด myclub coins 103 คน แต่มาเยอะมาก มา 16 คนฮะ มีเบคเคนบาวเออร์ โอลิเวอร์คาน อินเนสตา เบคแฮม วิเอรา กุลิต ฟิโก้ นะผม เปียโลนะฮะ มัสเทอุส ไคเวิร์ด เดโก้ โอเว่น โอ้โห ยังเยอะ ปีเรส นะผม คีนะ ก็กิฟเว่นนะผม โอ้โห ตำนาน นึกว่าจะเป็นลิเวอร์พูลกับเชลซี ทำไมไม่มาวะ กูถามจริง ไม่เอาใจแฟนลิเวอร์พูลเลยปะ <laughs> คุณไม่เอาใจแฟนลิเวอร์พูลเลยปะเนี่ย โอ้โห สุดนะผม แล้วก็มี Player of the Week อันนี้ก็รอลุ้นนะ ว่าจะเป็นคนไหนมานะ แต่แม่งเอ้ยเอฟดีใจไหมก็ดีใจที่ทีมชาติมา แต่ก็เอฟเซ็งนิดๆที่ลิเวอร์พูลไม่มานะฮะ แล้วก็มี matchday นะผม eFootball matchday หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น matchday หรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ น่าจะใช่ matchday นั่นแหละนะฮะ เป็นยูโร 2020 นะครับผมนะฮะ อันนี้ ก็น่าจะเป็น200ทองปะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น matchday ป่ะนะ มันเป็น eFootball อะ eFootball matchday นั่นแหละนะผม น่าจะเป็น matchday 200ทองนะฮะ อันนี้ โอ้โห แต่ทึ่งเลยก็คือ Legend National Team เฮ้ย เตะวันพฤหัสนี้ ก็ไม่แน่นะ วันพฤหัสนี้ไม่แน่อาจจะเป็นบล็อกดอตำนานก็ได้นะ หรือจะเป็นบล็อกดอยคอนิกแม่งมีลุ้น สุดยอดไปเลยนะผม ในแพ็คนี้มีใครน่าสนใจก็ต้องรอดูอีกทีนะฮะ แต่รายชื่อประมาณนี้นะ รายชื่อประมาณนี้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.